สวัสดีครับผมชนะของสุดเดชนะฮะวันนี้ เราจะมาเป็น guideline ให้แล้วกันนะสำหรับการคืนสินค้ากับ Lazada นะฮะ ก็ผมมีการคืนบ่อยๆแล้วแต่ไม่เคยทำคลิปมาก่อนวันนี้ก็ถือว่าเป็น guideline ก็แล้วกันให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูนะฮะสำหรับหลายท่านอาจจะซื้อของมาแล้วไม่ตรงปกนะฮะแล้วว่าเป็น สินค้าที่เสียหายหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็อาจจะเป็นสินค้าที่เราไม่พอใจนะฮะว่า อยากคืนประมาณนั้นอันนี้ต้องลองดูนะมันแล้วแต่เคสไปนะฮะอย่างของผมเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะฮะเบื้องต้นเราต้องใช้โทรศัพท์ในการกดก่อนเพราะว่าถ้าเราไปกดในหน้าเว็บไซต์เลยเนี่ยเราต้องถ่ายรูปให้เขาใช่ไหมฮะถ่ายรูปสินค้าอะไรให้เรียบร้อยถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเลยก็ดีนะฮะสำหรับการที่แกะกล่องตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ ฮะ ก็ เข้าไปดูที่รายการสั่งซื้อนะฮะรายการสั่งซื้อของผมนี้เป็นการกดขอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือขอคืนนะฮะอันนี้ก็เขาก็จะขึ้นว่ารอร้านค้าอนุมัติอยู่นะฮะก็เราเข้าไปดูที่รายละเอียดได้นะฮะอันนี้คือติดต่อไปทาง Lazada ด้วยอันนี้คือกดขอคืนสินค้าไปก่อนไม่มีปัญหานะฮะอันนี้พอเรากดขอคืนถ่ายรูปไปเรียบร้อยเราเข้ามาที่เว็บไซต์ได้นะฮะมันก็จะมีข้อมูลเกิดขึ้นว่าเรากำลัง ขอคืนสินค้าอยู่นะฮะก็เขาจะขึ้นว่ารอร้านค้าอนุมัติอยู่นะประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ เราก็สามารถแชทไปหาร้านค้าได้นะฮะอันนี้กรณีนะภายใน7วันนะฮะถ้าบอกว่ามันเลยเวลามาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถกดคืนสินค้าได้นั่นเองฮะในรูปแบบที่อยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะมันจะมีคำว่าคืนสินค้ามันกดไม่ได้แล้วถ้ามันเลยเวลาต้องขอว่าภายใน7วันนะฮะเขาถึงจะการันตีให้นะฮะถ้าเลยจากนั้นมันไม่สามารถกดได้นะฮะพอจะกดได้แล้ว คือตอนนี้จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าของมันยังไม่ได้แกะถูกไหมฮะแต่แกะแล้วไม่มีใช่ปัญหาเราสามารถ เลือกข้อมูลที่จะคืนได้ตรงนี้ พอทางร้านบอกว่าอนุมัติเพราะเราแชทไปหาเขาแล้วส่งข้อมูลภาพที่แบบว่า เรื่องการเสียหายเรื่องสินค้าต่างๆให้เขาดูแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะประมาณนั้นอันนี้ผมก็ส่งแชทไปอันนี้คือใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายให้เขาเรียบร้อยอันนี้เปิดหน้าเว็บไซต์ ในคอมพิวเตอร์นะฮะมันก็จะมองเห็นเหมือนกันนะฮะเห็นไหมสินค้ามีการเสียหายแล้วก็ ไม่ตรงปกอย่างนี้ฮะก็บอกเข้าไปโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะตอบแชทเราหรือเปล่าในเบื้องต้นนะอันนี้เอาแชทตรงนี้ไปให้ Lazada ด้วยก็ได้นะฮะถ้าเราทำบอกเป็นข้อมูลนะฮะก็พอได้ข้อมูลเสร็จปั๊บทางร้านกดว่าขอรับคืนขอดูอะไรเรียบร้อยนะเราก็ กดต่อเข้าไปนะฮะเข้าไปคืนสินค้าแบบไหนนั่นเองนะฮะมันจะมีว่าส่งคืนสินค้าแบบไหนก็ผมก็เลือกให้เป็นว่าให้รถขนส่งเข้ามารับที่บ้านนะฮะก็คือมารับคืนไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะตรงนี้ก็เขาจะเป็นแฟลชเข้ามารับนะฮะเขาก็จะมีบาร์โค้ดที่เป็นของแฟลชเราก็เอาบาร์โค้ดตัวนี้เอาไปให้พนักงานที่มารับของเรานะฮะจากแฟลชเนี่ย เอาไปสแกนไปดูบาร์โค้ดตรงนี้เพื่อจะส่งกลับไปที่ร้านนะฮะอันนี้คือที่อยู่ของร้านที่เขาจะส่งกลับไปนะฮะเขาจะโทรมาบอกเราก่อนว่าจะมารับสินค้านะครับประมาณนั้นก็ส่งเข้าไปแบบนี้นะฮะเราก็กด พอเขามารับ ก็ ขั้นตอนมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเพราะว่าแฟลชเขาจะ ดำเนินการให้เราอัตโนมัติไปนะฮะนี่ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปจนถึงขั้นตอนที่การคืนเงินไปเลยนะฮะมันก็มีขั้นตอนอีกต่อๆนั่นคือ มาจากการส่งของเรียบร้อยแล้วทางร้านมีการตรวจสอบอะไรประมาณนั้นนะฮะเราก็ขอรับเงินคืนต้องเป็น Lazada Wallet มันสามารถโอนเงินกลับมาคืนได้ในบัญชีไม่มีปัญหานะฮะอันนี้คือรับเป็น Wallet เลยนะฮะแล้วก็รับคืนเป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีกลับมานะฮะก็ประมาณไม่น่าจะชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมงก็ได้นะผมจำไม่ได้ละประมาณนั้นนะฮะก็ที่ได้เงินคืนมาจากที่เงินเข้า Wallet เรียบร้อยนะก็โอนกลับคืนมาได้เลยนะฮะคลิปนี้ก็หวังว่าจะแบบสั้นๆนะให้ดูให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องแล้วกันสำหรับคนที่ซื้อของมาแล้วไม่ตรงปกไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะแล้วก็สินค้าเสียหายไม่ต้องตื่นเต้นภายใน7วันถ่ายรูปเอามือถือถ่ายรูปนะเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็กดคืนสินค้าแล้วกดถ่ายรูปเอาไว้ให้เขาดูนะฮะว่ามัน เสียหายอย่างไรหรือว่ามันไม่ตรงปกอย่างไรนะฮะแล้วก็ทักแชทไป ทาง Lazada ด้วยพอเรามันมีการคืนเนี่ยมันจะมีที่เขาให้ใส่รูปนั่นเองนะฮะ พอใส่รูปเสร็จปั๊บเราใส่รูปให้ไป Lazada ดูก่อนก็ได้นะฮะ Lazada เขาจะเก็บข้อมูลเรานะฮะเราก็ส่งรูปไปให้ทางแชทของร้านค้าด้วยเพื่อให้พอ Lazada ติดต่อไปที่ร้านค้าแล้วเขาดิวกันในเบื้องหลังด้วยประมาณนั้นบอกว่ามีการขอคืนนะไอ้นู่นนี่นั่นมันก็จะเร็วขึ้นประมาณนั้นนะฮะทำให้แบบ สองฝ่ายมีข้อมูลตรงกันนะฮะทำให้ทางร้านเขาก็จะอนุมัติเราเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะข้อมูลตรงนี้ก็ เอาไว้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะสำหรับท่านที่ซื้อของมาแล้วไม่ตรงปกไม่ต้องไปด่าอะไรเขาไม่มีปัญหา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านที่มีปัญหาอยู่นะแล้วก็อยากจะคืนสินค้าคืนอย่างไรอันนี้ดู คร่าวๆเบื้องต้นไปได้นะฮะ guideline มันจะเป็นแบบนี้แหละเรามาเป็นทางนี้เราก็จะสามารถคืนสินค้าแล้วก็ได้รับเงินคืนได้โอนเงินคืนกลับมาเข้าบัญชี ปกติได้เลยไม่มีปัญหานะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับงั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับchannel ของสุดเด็ดนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ